สวัสดีพอเป็นพี่น้องพบกันคือเก่าเนาะครับคนหาป่าหมานตุยหหดสมบัติวันนี้ก็ลงมาหาป่าตามเคยพี่นนอะทีมงานทามาหลายคนหมดอีกสามสี่คนมีทั้งพ่อทั้งลูกสามสี่พ่อลูกหม่านคือเก่าพี่นนอะเริ่มสายเวกนมาแล้วหากกระดึงมองได้เริ่หนึ่งพี่นนอะพอดึงไว้เลยพอติงไว้เบ่งโปมมองฟูรูดไปนะนนลนจะห้ามลามลามลามมาเนี่ย ดึงเอ๊ะไปแปลงมองบนใหน้นะ,ะเอ๊ะแปลงมองให้พนวนขึนนะโกนฮะเดี๋ยวครับไปลากมองนะให้จับส่วนมองนะั่นนะให้พนวนเนระดึงขึ้นมาเทิงเกี่ยวขึนมาเทิงเนะี่ยมองควงพดอจากปลากไปนัม่ได้บอกเรือเอาเอาส่วนนั้นแหละที่ได้หาพังแต่นะั้นพังแต่บอกมันเพื่อดึงมองลเลยเลยบริสถ่ายป่าให้พี่น้องเบิง้ง มาดูนทำกันพี่น้องใครจะขึ้นไปแล้วันก,ก็บโบยแล้วเรามาถ่ายอยู่รูมน้ำเนาะเอ้าวถ่ายบรรยากาศหอมๆเพื่อ,อ,อก็เบิง้งกอล์เจ็งกระเบื้องทองขึ้นอีกอ่ก็เืินกับขอบใจเด้อเจ้าของมองเจ้าของมองเจ้าของหานวันนิสาแสงสุรวรรณมอบมอง,มองหวานตอนนี้ให้ผู้ขามา คักพ่อโ <laughs> ปรโมทอันหานมองให้เพิ่นพร้อมเออคอยดึงเกี้ยวเข้ามาเพื่นเอ๊ะดึงดึงลามพังเลยพุ่นู้นมันอันนั้นมาดไว้ซะโ่รติงตแน่เดึงลามพางังซะไ,ไ,ไปแม่เอไปดึงมองเราโ่รวตวิงฮะทีไ,ไ,ไ,ไรอไไโอ้กำลังขึ้นไปพี่น้องลุ้นลุ้นจวดจวดกำลังขึ้นไปพี่น้อง คนหมานคือเก่ากี่น้องเอ้ยนี่คนหมานแถวประจำท่าบ้านหนองลม <laughs> จวดจวดกำลังขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นไปแล้วป่าหม,มาก,มาก ปลาดำคลองเด้อทิต่อมหาพะยะดูหงสมบัติคนหาปลามาถ้าจะได้ลูกปลาเราไปหาแม่ปลากาคำมุกนะอยู่ตรงไหนวะแถวไหนน้ำกล้าโมแม่ปลากาลืมะจะคลองหันมองกับวันนิสาแสงสุวรรณตลาดธาตุทางใต้ไ,ไปหาคนได้จะดึงไว้เลยลูกจะดึงไว้เลยจะยดึงไว้เลยดึงไว้เลย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วจวดจวดพี่น้องปลามังโอ้โหตัวบ้าใหญ่ปฟาต้อพี่น้องเสียงมันเอาเสียงมันขึ้นเสียงขึ้นเอาขึ้นคือเอาขึ้นทีตะข้างก็ได้เอาขึ้นทีตะข้างก็ได้ไรพุทธเนองปลามังตัวบ้าใหญ่เออแม่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วจวดจวดถามบอกพี่น้องใส่ปลาซ่อนเออเก็บเก็บเก็บเอราวันเก็บ มีท่านนักลงดังมาครอบมานคือก้าพี่นอ้องทีมงานแถวมาเยอะเหมือนนี่มีโอกาสถ่ายทำให้าาพี่น้องเบิง่งขโมกอบใจหลายๆพี่นอ้องที่เข้าบาเบิ่งมาชมท,ทั้งภายในและต่างประเทศเนะาะมันีน้สิขออนุญาตเก็บปลาได้พี่นอ้องเ้ย พีพาพี่น้องคนเก็บปลาก็เดือดเปน้องเด้ขอขบมกคนเนไปไน็ลายควบกันคลิปต่อไปพี่น้องจวดจวดอันนี้ก็ขึ้นไปจนสุดมองเลยพี่น้องเอ้ยสะออดปลาหนังของป่าวันนี้เก็บตะส่วนที่เข้าไปนี่หมดกุลเล่พี่น้องเลยตะส่วนเน,น,น,นื้อจนหดส่วนต้ยสั้นๆเรเก็บไปนน้ำนี่สามสีเก็บมามาแม่ประกาเก็บปลาซอยแนี่ พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง